แล้วทหารเอกของพระนางจามรีเนี่ย ได้เดินทางมา เปิ้นฮ้องว่ามาแอ่วแอ่วหมายถึงแอ่ว เสาะหาสัตว์หาปลาที่จะเอาหาสิ่งของที่จะมาทำอาหาร พอดีเดินทางมาถึงสถานที่แห่งนี้นะครับทหารเอกของพระนางจามรีได้มาเสียชีวิตลงตรงนี้นะครับ โดยโดนงูเห่า ขบตายนะครับเป็นโอกาสดีมากที่คุณนานมาแอ่วแล้วคือได้พอดีว่าอ๋อบ้านสวงเนี่ยมันใกล้วัดแอ้วแห่งนี้แล้วมันมีประวัติศาสตร์อยู่เป็นเรื่องที่ลูกหลานควรจะรู้นะครับว่า ลูกหลานคนเมืองลี้เนี่ยต้องไปดูว่าที่จะมาเป็นเมืองลี้ที่เราได้อาศัยอยู่ทุกวันเนี้ย นะครับมันมีประวัติการสร้างเป็นอย่างไรนะครับ สวัสดีครับ เจอกับครูหนานมาแล้วครับ สำหรับวันนี้ครูหนานพามาอยู่ที่ วัดแอ้วนะครับอำเภอทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำพูนนะครับ วันนี้ครูหนานมีโอกาสได้มา แอ่วที่ บ้านปวงนะครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านหนึ่งในอำเภอทุ่งหัวช้าง พอดีมาแอ่วหา ญาตินะครับ แล้วก็ เดินมาทางหลังนะครับ พอดีเห็นวัดนี้อ๋อ จึงคิดได้ว่าวัดนี้มันมีประวัติอยู่นะครับ แล้วเป็นวัดที่ มีความสำคัญหนึ่งในประวัติศาสตร์ของ การสร้างเมืองลี้นะครับ มันสืบเนื่องกันนะครับ เดี๋ยวครูหนานจะเล่าให้ฟังว่าประวัติของวัดแอ้วนี้มันมีประวัติอย่างใดถึงได้ชื่อว่าวัดแอ้ว เดี๋ยวไปรับชมกันครับ ครับสำหรับโบราณสถานวัดแอ้วแห่งนี้ ซึ่งมีประวัติอยู่ในการสร้างเมืองลี้ ก็คือ ประวัติของพระนางจามรี ซึ่งเป็นคนละองค์กับพระนางจามเทวีที่สร้างเมืองลำพูน นะครับสำหรับของวัดแอ้วนี่ก็คือ เมื่อพระนางจามรีนะครับเดินทาง เพื่อเสาะแสวงหาพื้นที่ที่จะสร้างเมืองแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่ง พาไพร่พลเนาะหนีโรคระบาดนะครับ สันนิษฐานว่ามาจาก เวียงจันทร์นะครับ ซึ่ง อยู่ที่ประเทศลาวนะครับ ก็เดินทางมาเรื่อยๆนะครับ โดยเลาะมาตามสายของแม่น้ำนะครับ จนมาถึงที่ที่อยู่ อำเภอทุ่งหัวช้างแห่งนี้นะครับถ้าใครอยากรู้ว่าประวัติมันเป็นจะใดนะครับ ลองไป search คำว่า ประวัติการสร้างเมืองลี้หรือว่าประวัติของพระนางจามรีนะครับท่านก็จะเจอ ประวัติที่เขาได้ทำขึ้นหลายๆ ช่องหลายๆคลิปนะครับ แต่สำหรับวันนี้ครูหนานมาเน้นที่วัดแอ้วแห่งนี้นะครับ ซึ่งวัดแอ้วแห่งนี้ตามประวัติก็ ชื่อเดิมคือวัดแอว นะครับ วัดแอวนี่หมายถึง สมัยนั้น ทหารเอกของพระนางจามรี ได้ เดินทางมากับพระนางจามรีแล้วก็ได้มาพักที่บริเวณ สถานที่ใกล้ๆแห่งนี้ แล้วทหารเอกของพระนางจามรีเนี่ย ได้เดินทางมา เปิ้นฮ้องว่ามาแอวแอวหมายถึงแอว เสาะหาสัตว์หาปลาที่จะเอาหาสิ่งของที่จะมาทำอาหาร พอดีเดินทางมาถึงสถานที่แห่งนี้นะครับ ทหารเอกของพระนางจามรีได้มาเสียชีวิตลงตรงนี้นะครับ โดยโดนงูเห่า ขบต๋ายนะครับ แล้วก็สถานที่แห่งนี้พระนางจามรีจึงสร้าง เจดีย์แล้วก็สร้างหื้อเป๋นอนุสรณ์ว่าทหารเอกของพระนางเนี่ยได้มาเสียชีวิตอยู่ตรงนี้ ณ วัดแอ่วแห่งนี้นะครับ พอนานเข้านานเข้าจากกำว่าแอ่วก็เพี้ยนเป๋นกำว่าแอ้ว เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้คนตังตุ้งหัวจ๊างหรือว่าคนอำเภอลี้ ในเมืองละปูนพวกนี้นะครับ ก็จะฮู้จัก โบราณสถานแห่งนี้ว่าจื้อวัดแอ้ว นั่นคือเพี้ยนมาจากกำว่าแอ่วนะครับ นี่คือประวัติคร่าวๆ ของวัดแอ้ว อำเภอตุ้งหัวจ๊าง จังหวัดละปูนแห่งนี้นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบนะครับ ซึ่ง ก็เงียบสงบนะครับ อยู่ท่ามกลางท้องนาของจาวบ้านเนาะ รอบอยู่ก๋างนาเลยนะครับ ต๋ามตี้รูปตี้ครูหนานได้ลงหื้อดูนะครับ อยู่ก๋างนาเลย ล้อมรอบด้วยพื้นที่การเกษตรของจาวบ้านนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีตางเข้ามาตี้ครูหนานถ่ายหื้อดูต๋อนแรก นะครับ หมู่บ้านตี้หันไก๋ๆ นี่ก็คือบ้านปวงนะครับ บ้านปวง อำเภอตุ้งหัวจ๊าง จังหวัดละปูนนะครับ เนี่ยครับ ตี้ครูหนานถ่ายหื้อดู นะครับ ก็คือ ตั้งอยู่ก๋างต้งเลยนะครับ นี่ก็คือพื้นที่ก๋านทำเกษตรของจาวบ้าน นะครับ แล้วก็จะมี วัดแอ้วแห่งนี้อยู่ตรงก๋างนะครับ ต๋ามตี้รูปเดี๋ยวครูหนานลงหื้อดูแหมรอบนะครับ นี่นะครับ จาวบ้านเปิ้นก็จะทำไฮ่ทำสวนต๋ามนี้นะครับ ครับ เป๋นอย่างไรพ่องครับ สำหรับประวัติของ วัดแอ้ว ซึ่ง มีประวัติ เกี่ยวเนื่องกับก๋านสร้างเมืองลี้อย่างตี้ครูหนานเล่าหื้อฟังตะกี้นะครับ วันนี้ถือว่าเป๋นโอกาสดีมากตี้ครูหนานมาแอ่วแล้วกึ๊ดได้ปอดีว่า อ๋อ บ้านปวงเนี่ยมันใก้วัดแอ้วแห่งนี้ แล้วมันมีประวัติศาสตร์อยู่ เป๋นเรื่องตี้ลูกหลานควรจะฮู้นะครับว่า ลูกหลานคนเมืองลี้เนี่ยต้องไปดูว่า กว่าตี้จะมาเป๋นเมืองลี้หื้อเฮาได้อาศัยอยู่ทุกวันเนี้ย นะครับ มันมีประวัติก๋านสร้างเป๋นอย่างใดนะครับ แล้วทำไมอยู่ดีๆ ถึงมีก๋านมาสร้างเมืองจ๋นก๋ายเป๋นอำเภอลี้ บ้านเมืองของหมู่เฮาจาวลี้ทุกคนทุกวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเป๋นเรื่องตี้ลูกหลานจะต้องฮู้นะครับ ต้องสืบทอดสืบสานเนาะนะครับ อันนี้ด้านหลังครูหนานก็จะเป๋น อนุสาวรีย์ของพระนางจามรีนะครับ ซึ่งเป๋นกษัตริย์ ทางเวียงจันทน์นะครับ ซึ่งได้อพยพผู้คนมาแล้วก็ได้มาสร้างเมืองลี้ โดยผ่านมาตางอำเภอทุ่งหัวช้างนะครับ อย่างตี้ครูบอกหนานบอกว่า ถ้าใผอยากฮู้นะครับ ไปเสิร์ชว่าประวัติพระนางจามรี ท่านจะรู้เลยว่าเส้นทางเสด็จของพระนางที่พาไพร่พลมาสร้างเมืองลี้เนี่ย ผ่านมาต๋ามจุดต่างๆ จ๋นมาเกิดเป๋นตำนาน เกิดเป๋นประวัติของวัดแอ้วแห่งนี้จะใดก็ไปเสิร์ชชมได้นะครับ แต่วันนี้ครูหนานแค่มาทำมาคร่าวๆ นะครับ แล้วก็ปามาแอ่วตี้วัดแอ้วแห่งนี้ได้ เมื่อได้มีโอกาสนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ครูหนานก็ฝากไว้ตี้อี้เนาะนะครับ แล้วเจอกั๋นใหม่ในช่องครูหนานจ๊ะว๊ะนะครับ ซึ่งใผอยากหื้อทำเรื่องราวหยัง ใผมีข้อติชมคอมเมนต์เนี่ย สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ แล้วครูหนานจะปรับปรุงเพื่อให้ช่องนี้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เพื่อถ่ายทอดความรู้เอาไว้ให้ลูกให้หลานดูนะครับ มีจุดประสงค์ บ่มีจุดประสงค์แอบแฝงสักอย่างตี้ครูหนานทำคลิปนะครับ จุดประสงค์หลักของครูหนานก็คือ ต้องการตี้จะทำไว้หื้อลูกหื้อหลานได้ดูว่า ประวัติแต่ละตี้ตี้ครูหนานได้ทำเนี่ยมันมีมาจาใดนะครับ สำหรับวันนี้ครูหนานขอฝากไว้ตี้อี้นะครับ แล้วเจอกั๋นใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะ สวัสดีครับ